โอ้ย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 
คนที่ตกอยู่ตรงนู้นเปล่ากับผู้หญิงคนคนนู้นอะ
ใช่ไหมอ่ะอืมก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาไง
เสื้อดำนะ
มาสิเราพร้อมขายแล้ว
สวัสดีจ้า วันนี้มางมหอยที่คลองนะจ้า
ตกน้ำหน้า
นี่
ฝั่งโน้นไปเลย
พนักงานงมหอย พนักงานงมหอย
ขอถ่ายด้วย
ไม่เกาะเลยอะปีเนี้ย
พนักงานงมหอย เขาไม่ได้ถ่ายรูปเขาถ่ายคลิปจ้า พนักงานงมหอยจ้า
นี่
มาลุ้นกันว่าจะได้หอยไปไปแกงหรือเปล่าเย็นนี้ <laughs>
ป๋า
นี่หอยอะไรอ่ะ หอยกาบ
หอยแกบ
บาทิโท
เออนะหนุ่ม
หอยกาบหอยกาบ
นะหนุ่ม
ฮะ
ถุงหนูอะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
อุ้ยเขาบอกกล้าลงหนู
ลงลงไปที่
ลงมาเถอะ
มีหอยปะ
กลัว ว่ายว่ายไม่ลึกเลย
ได้แล้วครับหอยขมหนึ่งตัว
ลงยังไงลูก ไอ้นายมึงลงไปยังไงนะ
ว้า
จับ ถลายลงมาเลยแล้วก็จับ
ลงมาก็ได้เลยเนี่ย
ถลายลงมาเลย
อืม
ถลายลงมาเลยเออ แล้วก็จับไม้นั้นน่ะ ไม้น่ะ
พิมพ์ลงไปที่พิมพ์
ไม้นั่นแหละ
มีหอยวะอ่อนตรงเนี้ย
โอ้ได้แล้วครับสองตัวสามตัว
อีกแล้ว มานี่ก่อน
ขอแย่งหน่อย อยู่ไหนขอแย่งหน่อย ขอแย่งหน่อย
โอ้โหเย็น มาลงมาด้วยกัน
ลงไปก่อนเดี๋ยวตามไป
ลงมาเร็ว
อันนี้มันเยอะเกินอ่ะ
ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ
ต้องลุยไปอ่ะ
หัวซาน
ต้นมะพร้าวริมริมคลอง
หัวซาน
ร้อนๆก็ สอยมะพร้าวกิน
โอ้โหตัวใหญ่
ต่อได้เลยนะ
โอ้โหตัวใหญ่
มางมหอย
ไม่ใช่ตายแล้ว
เดี๋ยวลองให้อีกแล้วเขาไม่ให้อ่ะ
นี่หอยกาบ
ตักน้ำเล่นดีกว่า
แน่
เองไม่ได้เอาที่ใส่เองมาไง
เอามาสีสีเหลืองๆ
<laughs>
ไม่เห็นมีเลยวะ
อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ยร้อนอ่ะ
เองไม่ไม่ถอดเสื้อเห็นเหรอ
นี่ไง เอาป่ะ ถอดเสื้อแขนยาวได้เหรอ
ได้ไหม
ได้
มันจะดำอ่ะ
ได้ไหมพีม งมได้ไหม
ได้หนึ่งตัว
<laughs> หอยกาบ
เฮ้ยได้ได้หอยลาย
ใช่เหรอ
อันนี้มันเยอะเกินอ่ะ
นี่เองก็แหวกออกไม่สิ
เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นกันนะครับมันมีหอยหรือเปล่า
นี่หอย นี่ ผมฝอย นี่หอยฝอย
ถึงถึงอีกแล้ว
นี่หอยขม
อีกแล้ว
นี่หาบก๋อยตาย
โอ้ย
ไหนหอย <laughs> มีหอยปะเนี่ย
ไหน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 
ต้องต้องดูเซียนเขางม
เดี๋ยว
นี่หาบก๋อย
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้หาแล้วเล่นน้ำ
ใช่ไหมอ่ะ
ไหนพีมดูที่ได้ปะ พอได้พอได้อยู่
นี
หมาเนี่ย
่
หมานอยู่หมานอยู่
นี่ผมข่อย
ผลงานของงมหอยวันนี้นะครับ ได้เยอะเลย สวัสดีครับวันนี้เก็บหอยเสร็จแล้วนะครับผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ
ภารกิจแล้วกลับบ้านได้
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายอยู่นี่นะ